โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าอีกานะครับ The Artist นั่นเองนะครับ ส่วน perk ที่ผมจะเอาไปวันนี้น่าเป็นเซตเดิมที่ผมเคยเล่นอีกานะครับ ก็คือจะเป็น ของใช้ของหมดแล้วของตกนะครับ แล้วจะเห็นออร่านะ แล้วก็จะมาใช้กับตีของตกนะครับ แล้วก็ส่วน perk ของเครื่องผมจะเอาเป็นเสาขาว นะครับ แล้วก็เป็นอ้อมกอดอีกานะครับ อ้อมกอด สอง perk นี้เป็นของเราเองนะครับ แล้วก็ add-on ที่ผมจะเอาไปวันนี้เป็นทีเด็ดนะครับ ก็คือกระดิ่งเงินครับ อันนี้คือเมื่ออีกาลุมผู้รอดชีวิตนะครับ มันจะทำให้พวกเขาติดสถานะไม่รู้ตัวนะครับ ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรานั่นเองนะครับ กระดิ่งเงินนะ แล้วก็ตัวนี้ครับคือ อะไรวะเนี่ย โอ้ความระทมเอ๋ย โอ้ยอดดวงใจเอ๋ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเกม <laughs> โอเค ตัวนี้ก็คือเมื่ออีกาลุมผู้รอดชีวิตนะครับ จะทำให้ติดสถานะหมดกำลังครับ ก็คืออันแรกเขาจะติดไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็จะหมดกำลังนะครับ คือใช้พวกตายยาก balance perk light อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนเครื่องเซ่นวันนี้ที่ผมอยากจะเอาไปที่ผมไม่ค่อยเล่นก็คือ นี่ครับ โมเมนโตนะครับ ก็คือโมลี่แดงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาโมลี่ไปใช้ในเกมนี้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ โอเค จะเป็นยังไงเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม ลุย โอ้โห ด่านนี้ซะด้วย สวดสำราญครับ กอเรรา มา ในแตะเครื่องละ 3 2 1 ไป โอเค โดนอยู่ โดนตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราเดินเช็คก่อนนะครับ เขาอยู่ตรงนี้ นี่ไงเอด้า เอด้าว่อง เอ้า โอ้โห ตัวไหลซะงั้น ตัวไหลซะงั้น โดน ติดไม่รู้ตัวด้วยนะ ตอนนี้ เรียบร้อย ป่ะ เฮ้ยตรงนี้มีนะ ตรงนู้นก็มี โอ้โหอย่างแรงอย่างแรงเครื่องบน อย่างแรง มาแล้ว ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เอ้า ไม่โดน ไม่โดนเลย แล้วผมเห็นคนเจ็บไง โดนเอด้า อะไรได้ตรงนี้ ปล่อยไปเลย เอา เอด้าหาย <laughs> เอด้าหายไปแล้ว เราไปเช็คเครื่องก่อน ใจเย็นกันนะ โอเค อุ๊ยสอง double สอง double สอง ยังปั่นต่อครับ โดนอีกเจ็บนะพี่ เสียงคนเจ็บ เอาพับซะแล้วพับซะแล้วพี่ดำ พับซะแล้วพี่ ไป โอ้โหแล้วเสาขาว อยู่สักไกล ทันปะเนี่ย โอเค มีคนอยู่ตรงนี้ครับ หวัดดี อ้าว สวัสดีพี่คิมุระ คิมุระยูอิ พี่ยูอิ นี่อะ เอา เอา โอเค เดี๋ยวเราเอา เอด้า เอด้าเป็นพระเอก จะเป็นนางเอกหรือ หืม พับเลย อ้าวอะไรอะไร อะไรอะไรหืม อุ้ยโดนด้วย ป่ะ เสาขาวอยู่โคตรไกล <laughs> มันไปรวมอยู่จุกเดียวกันน่ะ โอเคป่ะ มีอดัมอยู่บ้านครับเอ้ยไม่ใช่คิมุระ นี่อดัม ผมจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน ทั้งที่เห็นเต็มสองตา อะไรครับพี่หืม ป่ะ อุ้ย ใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ไป เสาขาวเพิ่งใช้ไปคนเดียวเองครับ โอเคโดน จะบล็อกให้กันหรือหืม ฝ่า ไม่อะ โดนลุมกินเลย สะบัดกันเร็วซะด้วย ไปไหนไปไหนพี่ เอา หาย <laughs> หายไปเลย โอเคอยู่ตรงนี้กัน เจอละ ไม่มี ใช่ ไม่มี โอเคมี นี่อ่ะ ทั้งคนทั้งไม้โอ้โหวิ่งกันสนั่นหวั่นไหว วิ่งกันสนั่น ปัดอีกากันรัว ปัดอีกากันรัวเลยดิ ปัดอีกากันรัวเลยดิ หืม <laughs> สะบัดอีกากันรัวเลย มาแล้วสาวขาวอีกหรือไปอยู่ข้างบน <laughs> สุ่มเกิดแย่มาก โอเค คนที่สองสาวขาวสวย พอได้ปักหลักบ้าง จะปั่นกันอย่างเดียวก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวรอกระทืบเพื่อนนี้ก่อน มีกายตรงนู้นนะ นี่วิ่งมาละ เอ้ยไม่โดนเหรอ สวัสดีพี่ เอาอะไรอยากบล็อก อยากบล็อกเหรอ อยากบล็อกอยากบล็อกหรือ โอ้ยคืออะไรนี้ ปล่อยไปก่อน <laughs> อะไร อะไรเล่า อันนี้มีเพิร์กม้า ดิ้นแรงดิ้นแรง อะไรจะไปวิ่งบล็อกเหรอ จะไปวิ่งบล็อกเหรอ ทำเพื่ออะไรเพื่อน ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรถามหน่อย <laughs> ไป ขาวๆไป ปิ้ว โอ้โหเกือบโดนเขาวิ่งออกไปทางนี้นะ ตามเลยครับช็อตนี้เพราะว่าอ้อมกอดเราทำงานเป็นขั้นที่4แล้วนะ แล้วมันจะเดินตามเลยอุ้ยคืนนี้ก็ปั่นแรงซะด้วย เนียนหายไปละไม่เป็นไรไปดูเพื่อนก่อน อ๋อเสาขาวลงเครื่องนี้ ไป <laughs> สวัสดีฮิบุระ ป่ะ ไอ้ยะ นี่ และพุ่งออกจากท้องมาเลย แตกสลายกลายเป็นอีกาน้อย กินมันให้อร่อยนะพี่ เหลือ2คนเฟิงหมินเจ็บครับ ไม่เจอแฮะเอ้ยเจอ กลับมาปั่นเครื่องนี้ กลับมาปั่นเครื่องนี้ มันน่าจะเนียนอยู่แถวๆนี้ครับ คิดว่านะ มีความเป็นไปได้ครับ ไม่มีแฮะ โอเคเครื่องนี้มี ทางนี้มีทางนี้มี โอเคฮิวก็เสร็จแล้วครับนั่นไง แล้วปล่อยให้คนหนึ่งปั่นไปเลยโอเคแล้ววิ่งเข้านี่ผมกลับมานี่ครับ กระทืบเพื่อนไปก่อนชิวๆ โดนด้วย จ้าเอ๋เบบี จ้าเอ๋ ติดไม่รู้ตัวแล้ว พี่เฟิงหมิน <laughs> เอายังไง ยังไงยังไง ไปยากไหมจ่ายไหม จ่ายไหมจ่ายไหม วันนี้มีม้า ฉะนั้น พาไปลงเสาขาวทางนี้ <laughs> เอด้าเพื่อนเห็นปะเพื่อนเห็นมันปะ ปะ สวัสดีพี่ วัยรุ่นอยากเทรดหรือพับเลยไหม เอาพับเลย วิ่งกลับไปลายเดิมไหม จ่ายไหม จ่ายไหมจ่ายไหมบอกถามว่าจ่ายไหม มาสาวขาวคนสุดท้ายเฮ้ย ไม่คนสุดท้ายแล้วโมลีได้ทั้งหมดแล้วนี่ อ่ะ ให้ก่อนเลย นี่อ่ะ นี่อ่ะ โอ้โหกรี๊ดแตกเลย นี่อ่ะแล้วโดดขย้ำมาอีกคน นี่อ่ะแล้วฝากไว้ ในกายเธอ เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ quest เสร็จหมด โอเค แต่การไล่ล่าเราไม่เสร็จนะน่าจะอีกตาหนึ่งครับ เราได้มา 38,000 ครับ แต้มบวก1โอเคครับผมสำหรับเดี๋ยวติดก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ